สวัสดีครับอยู่กับเสือพาไปนะณเซเว่น วันนี้พี่เสือเลี้ยงคนละห้าสิบบาท
เสื้อกูดำปะ
เหี่ยว
ข้าวได้นะ
ดาบด้วย
ทำไมกินก้นเสือ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปกันห้าสิบ
ก็ของพี่เสืออีกห้าสิบไง
จะเอานะ ใช่ไง
<laughs> รวมเป็นสองร้อย
เออผู้อยู่
ว่าผมจะเอาอะไร
เออกูเซฟไปเอ้ย
แต่ถามไหมล่ะ
เฉาก๊วยหมดอีกแล้วเหรออ๋อไม่หมดไม่หมดไม่หมด ของโปรดพี่เสือนะฮะเฉาก๊วย
เดี๋ยวก็เดี๋ยวนั่นแหละ
สองสองถ้วยนี่ก็สามสิบแล้ว
อ้วนอ่ะ
ถนน
โอ้แพง
สามสิบเจ็ดบาท
ขนุนแค่นี้นะ สามสิบเจ็ดบาท
นี่ไงลำไยที่เขา ดังในติ๊ก
อ๋อลำไยสดเหรอ โอ้แพงเกินสามสิบห้าบาท อย่าเอาอย่าเอาเลยไปเอาอย่างอื่น แพงเกิน ลำไยมีประมาณแปดลูกสามสิบห้าบาท
พี่เสือผมไม่รู้ผมจะทำสูตรเด็ดได้ว่า
อะไร
ลาลาซานญ่าหนึ่งข้าวสวยหนึ่งแล้วก็พริกนรกอีกหนึ่ง
อืม
ผมว่าจะทำเลยนะ กลัวกลัวจะเผ็ดเกินเดี๋ยวกินไม่หมด
ต้องลองดูถ้าเผ็ดเกินเดี๋ยวพี่เสือช่วยกิน
เขาเรียกว่าพริกเน้นๆเลยเหมือนพริก
นี่เหรอ
ใช่เหมือนพริกแห้งไปปั่นเลย
อืม
ผมน่าจะเอาไม่เผ็ดนะผมน่าจะเอากุ้งสวรรค์ นี่แหละผมน่าจะเอาน้ำพริกกุ้งสวรรค์
อืม
ง่ายกว่า ข้าวสวย
อืม
เนี่ยเลยแค่ลาซานญ่า
แล้วสูตรนี้มันมาจากไหน สูตรที่กำลังจะทำเนี่ย
ตอบ
TikTok เหรอ
เราไม่ได้กินมานานแล้วเนี่ย เชื่อเราผมห้าสิบ ผมไม่รู้ห้าสิบบาทพี่เสือผมจะซื้ออะไร งั้นผมเอาลาซานญ่านั่นแหละสี่สิบบาท แล้วก็เหลือสาหร่าย
แล้วก็ใส่สาหร่าย
สูตร
อืม
แล้วก็ไปจ่ายตังค์มา
ส่วนนี้เป็นของพี่โอมนะฮะ
กรณี member
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยสองแสบเฮ้ยเฮ้ยจะออกมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> อ้าวมินน้อยก็กลับมาแล้ว มารับพี่หมิว
มิน
นี่ก็เป็นตัวการ์ตูนอะไรเนี่ย หืม
การ์ตูนอะไร ลุงเสือถามนะบอกแม่
เขาเรียกตัวอะไรเนาะ อ๋อเป็นหมา เป็นหมาหุ่นยนต์อ๋อ มันใส่มัน
ค่ะอยู่กับช่องย่าที่กกอกนะคะ
มันมี อะไรสีแดงนะมันใส่หมวกใช่ไหมคะ
อยู่กับช่องย่าที่กกอกนะคะตอนนี้นะคะ
อื ม
กับพี่มิวไหมนี่ มีนมาดูนี่
อ้าว
เอาไหนดูซิไปแล้วไปดูอะไรคะ
<laughs> อ้าว
ดูตรงพี่หมิวไปดูตรงพี่หมิว
นี่พี่มิวกินนี่กินไหมกับพี่มิว
ฮอทดอก
กินไหม
อากินค่ะขอบคุณพี่หมิวก่อน
กินกับพี่มิวไหม
ขอบคุณพี่หมิวก่อน
สวัสดีค่ะ
เอา <laughs> เอา
เอาทำอะไร
อืม
กินไหม
กินกับพี่หมิว เดี๋ยวผมเคย
อ่ะพี่หมิวพี่หมิวได้ฮอทดอกมาจากไหนอ่ะ
เคยเที่ยวเคยอยู่
แม่ไปซื้อ
อ๋อก็แม่ไปเตยหนุ่ม
ตลาดบ้านม่วง
แม่ไปตลาดบ้านม่วงมา
ก็เมียนตลาดบ้านม่วงเตอเสือ
อื ม
น้ำมินน้อยตัวเที่ยวเตอ
ไม่จบเลยนะเพื่อนเพื่อน
จับตำตำ แนวใดเดี๋ยวนี้คือซองแท้ ง่ายชิมเบิง โอเค <laughs> โอเค
ทดลองน้ำจิ้มก่อน
มันไม่เผ็ดบ่
โอเค ใส่อันนั้น มายองเนสมายองเนส
อร่อยไหมเปรี้ยวไหม
มันจะเปรี้ยวนิดๆมายองเนสอะ
อืม
อร่อย
อร่อยไหมลูกอร่อยค่ะ
กินเลย ประมวลผล
<laughs>
ประมวลผลสิ นั่นไงเห็ดเข็มทอดอ่ะ ทอด อ่ะชนกันชนกันชนกัน
เห็ดอะไร
เผ็ดเค็มก็อืม
อันนี้เหรอ
อ้าวอยากกินตัวนี้แบบนี้
พี่จับให้แม่
นี่ไงพี่เสือ เห็ดเข็ม
อืม ที่พันมือ
อร่อยนะเสือ
มันไม่กรอบแล้วมัน
อร่อย
ยาว
อยู่ที่บ้านนะเขาเคยแบบ
ซื้อนมมันนี่มาให้
มะละกอเขาก็มาสับสับสับแล้วเขาก็คลุกแป้ง
ซื้อ
อืม
ซื้อนมอม
แล้วก็ใส่ไข่แล้วเขาก็
ดอกเล่นๆ
เอง
ทอด
ตั้งดอก
อร่อยดี
กินในตู้เย็นไว้กินตอนเช้า
เข็มเนาะ ดอกเข็มเขาก็ทอดได้เหรอ
ใช่ดอกเข็มก็ทอดได้
อืมไม่ทำ
ไอเห็ดเข็มทองทอดอร่อยนะ
นี่ไง
เอาแม่แล้วกันแม่
จิ้มน้ำจิ้มบ๊วยก็อร่อย
เอากินเลยลูกกินเลย
จิ้มซอสมะเขือเทศก็อร่อย
กินเลย มีโทษโอ้ยเอาไหมเอาไหมเอาไหม
โอ้ จะร่วงจะร่วงเอานอนนอนนอน
เออเออ เออ เอาไหมมาเอาไหมเอาถือถือเอาถือเอานี่
โอ้ไม้เขาก็ไม่ได้หักไอ้แหลมแหลมให้เนาะแม่ค้าเนี่ย
ถือเอา ถือเอาเชือกอย่างล้างมือหรอก อืมไม่ค้าง
โอ้ถ้ากินหมดนั่นนะเจ้าอ่ะ
เวลาที่สุด
อ๋อมันมีซีดด้วยใช่ไหม
ไม่มีซีมันเป็น
ยังไงในปากแหละเนี่ยมันมีชีสอ่ะ
ก็ยังบอกมันยองเนส น้ำมันยองเนส มันเป็นไส้กรอกลมควัน บนตู้
น่ะ มองทะลุเลยไปอยู่บนรถตู้
รู้แล้วว่าข้อดีการเป็นนางรำคือ
คืออะไร
รำเพื่อนได้
อีดีบอกมิว
เอาเพื่อนดูหนูหมดทุกห้องหมดทุกห้องเลยไหม
ดูอะไรนะ
ดูหนูรำ
ทำอะไร
เขาไม่ติหนูว่าลำเยอะเกินไปป่ะ
ดูใน YouTube มาเหรอ
ครูเขาให้ทำอะไร
สอบรำเฉยๆแล้ว
สอบรำ
แล้วเขาให้หนูสอนทุกคนเลย
อืม
เขาไม่ได้เลยพาเขาลำซิ่งบอก
เอา หายไปไหนละ
บอกมิว มิวเขาเขาลำ
วิว
บอกลูกดีๆหน่อย
เขาลำไทยนะไม่ใช่ลำซิ่ง
ก็รำไทยแล้วก็ค่อยๆไง
ลำแบบไหน
ค่อยอะไรยวกยวกยวก
ลำแบบไหน นึกว่าโยกโยก
ฮะ
อะไรนะ
อ๋อพี่หมิววางไว้
เคยรำบัตรไออะไรอะ
เคยลำแบบ
ขวัญมาไหม
อ๋อแบบช้าๆนะนะ มันไม่ใช่ยุ่งๆเหมือนเรา อืม
เดี๋ยวไม่
เขาเขาแล้วคนละจังหวะด้วย
ทำแบบไหน
อ่าทำแบบไหน
มันจะแบบย่ออย่างนี้อย่างนี้
ไม่ใช่ลำเหมือนลำภูไทยนะบอก
นี่รำภูไทยมันก็
มา
มันใหญ่ ลำภูไทยก็สับ
โขนน่ะนะเขาลำแบบนั้นนะ
แป๊ะ
นาฏศิลป์บ่เหมียว
สังเออใช่สังทอง
เหมียวนาฏศิลป์ใช่ไหม
สังทองอะไรมันนะ
แปะแปะอยากกินด้วย
โอ้ดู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 
มันได้กลิ่นหมู
ดูย้อมผมไปแล้วนะจะไปไล่ออก
no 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 no
บ่นะ
นะ
no no
บอกโอ
อ่ะนะฮะก็
้เป็นผู้สาว <laughs> เป็นผู้สาวใหม่แล้วนี่
เป็น บรรยากาศยามเย็นนะฮะจากร้านเตี๋ยวสมพรปากนะครับหลัง
ไว้
ไวเลยเจ้า
จากที่ รับเด็กๆกลับมาแล้วนะครับ
ทานทำไมนะมันจะได้ตัก
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม
ทานทำไม
และติดด่านให้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ก็ว่า